สวัสดีครับผมเรามาต่อกันเลยนะครับกับเพลงทำได้เพียงนะครับ ก็ หลังจากที่เราเล่นท่อนฮุกเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะที่ใช้เล่นก็คือตีลงอย่างเดียวนะครับ4ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับช่วงนี้ก็จะมีช่วงนะครับ จะมีช่วงโซโล่อยู่นิดนึงนะก็คือนะครับ คอร์ด D นะครับ คอร์ด A E minor แล้วก็คอร์ด C นะครับตรงนี้นะครับให้เราเล่นนะครับ เหมือนกับนะครับช่วงของนะครับท่อนฮุกเลยนะครับก็คือ พอต่อจากนะครับท่อนฮุกก็คือนะครับ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอนะครับจากนั้นก็ คอร์ด D ต่อ1 2 3 4 A นะครับ1 2 3 4 E minor 2 3 4 1นะครับคอร์ด G ตรงนี้เล่นแค่นะครับครั้งเดียวนะครับดีดลงไป1 2 3 4นะครับ ต่อไปขึ้นท่อนต่อไปนะครับ G นะครับ1 2 3 ยอ อยู่กับความจริง นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของการตีคอร์ด นะครับการตีคอร์ดก็คือลงนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด นะครับ ตัวนี้ท่อนตรงนี้ก็จะมีคอร์ด D คอร์ด A E minor G นะครับ D A เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านะครับตรงนี้เราจะเล่นเป็นการตีคอร์ด นะครับเดี๋ยวผมจะทวนตั้งแต่นะครับ ท่อนตรงนี้มานะครับ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ2 3 4ก็ยอ นะครับยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ อยู่กับเวลานะครับอยู่กับเวลา ที่มันยังหมุนให้ก้าวต่อไป นะครับตรงนี้ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยนนะครับลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยน นะครับจากนั้นก็เล่นจังหวะนี้ไปนะครับจนถึงนะครับ จากนั้นก็ไปเริ่มนะครับ ฉันคงไม่โทษที่เธอไปนะครับ ฉันคงต้องไป นะครับสิ่งที่ยังเหลือในใจ นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทวนนะครับใน part นี้ผมจะทวนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เริ่มแต่ intro มานะครับก็คือนะครับเล่นคอร์ด D ก่อน นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็เริ่มนาน กว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลานะครับลา ก็เล่นต่อไปนะครับเล่นไป นะครับจนถึงนะครับ ท่อนเปลี่ยนอีกท่อนหนึ่งก็คือ นะครับจะเป็นท่อนฮุกนะครับ เพราะว่าเธอเข้าใจตลอดมานะครับตรง A ตรงนี้คือ นะครับทิ้งจังหวะไว้1 2 1 2หมดเวลาแล้วนะครับตรงนี้ ดีดลงอย่างเดียวครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนเป็นท่อนโซโล่ก็เป็นเหมือนเดิมนะ 1 2 3 4 1 2ครับ ตรง G ตรงนี้ นะครับเล่นครั้งเดียวนะครับก็คือหลังจาก D A E minor แล้วก็คอร์ด G นะครับดีดครั้งเดียว 1 2 3 4 ยอมอยู่กับความจริงนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับเพลงทำได้เพียงนะครับก็ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาว่ากันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตาม